คือเราทำเราจะเน้นประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก และที่สำคัญเนี่ยเราอยากให้ชุมชนเราเนี่ยมีสิ่งแวดล้อมที่ดีสองข้างทางสะอาด ไม่ว่าจะเป็นด้านภูมิทัศน์ ด้านสุขภาพ หรือด้านที่รักใคร่กลมเกลียวกัน สิ่งต่างๆเนี่ยเราจะพยายามเอามารวมกันให้ได้ เพื่อให้ชุมชนเราเข้มแข็งครับ ชุมชนหน้าวัดโคนอนอยู่ที่แขวงบางหว้าเขตภาษีเจริญนะครับ ชุมชนแห่งนี้ก็มี หลังคาครัวเรือนทั้งหมด 115 หลังคาเรือน ประชากรก็มี 1,100 คนนะครับ พื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ดั้งเดิม อาชีพก็จะเป็นชาวสวนกันส่วนมากนะครับ ปัจจุบันก็จะเป็นพวกรุ่นลูกรุ่นหลานที่ยัง ใช้ชีวิตอยู่แต่ก็ไม่ได้ทำสวนนะครับ ปกติ พื้นที่ข้างทางเนี่ยจะเป็นอะไรที่ ต้นไม้เยอะมาก ขยะก็เยอะ คนเดินสัญจรไปมาในชุมชนกินอะไรเสร็จก็จะโยนทิ้งข้างทาง เรามาอยู่ในจุดนี้แล้วเราคิดว่า เราคงต้องปรับพฤติกรรมอะไรหลายๆอย่างกับคนในชุมชนนะครับถ้าเราลองมาปรับข้างทางเนี่ยจากที่รกร้าง ให้มันเป็นที่ สวยงามดีไหม ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ปีหนึ่งให้ชาวบ้านออกมาทำความสะอาดหน้าบ้านของตัวเอง ถางหญ้าเก็บขยะ แต่พอ ไม่เท่าไหร่มันก็ขึ้นเหมือนเดิม ขยะก็เยอะเหมือนเดิม เราก็เลยมาคิดว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วว่าไม่ให้มันเป็นที่โล่ง เราก็เลยคิดว่าเราจะทำแปลงผักขึ้นมา
ต้นใต้ใบ ก็คนเขาปวดท้องปวดขาเขาก็กินกัน
คะน้าค่ะ
กะหล่ำปลีอะไรพวกเนี้ย
พวกผักที่อยู่ในสวนครัวไปทำกับข้าวและทำให้มีประโยชน์มากขึ้น
กินผักค่ะผักกาดขาวค่ะ อร่อยเหาะค่ะ
มันก็ดีนะครับ เพราะส่วนมากเด็กบางคนไม่กินผักเนี่ยพอเขาไม่ได้ปลูกเองก็เลย ลองปลอยเขากินแต่เนี่ยสิ่งที่เราปลูกมาลองไปกินดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ก็เด็กหลายคนที่ลองกินดูนะลองชิมเขาก็บอกมันก็อร่อยนะแล้วเราก็ เกณฑ์เด็กๆแล้วกลุ่มแม่บ้านพวกนี้มาช่วยกันทำแปลงผักนะครับ โดยการเอาวัสดุต่างๆที่พอจะหาได้ไม่ว่าจะกิ่งไม้ตามในสวนหรือกระบอกพลาสติก ที่เรากินน้ำดื่มกันแล้วแล้วเรา ทิ้งหรือเอาไปขายเป็นกิโล เราก็เลยบอกใครบ้านใครมีขวดเอา มาลงเก็บไว้ที่บ้านลุงแล้วเราจะทำกระถางต้นไม้ปลูกผักไว้รับประทานกันแล้วเด็กๆก็ส่วนมากเขาก็จะชอบว่าเขาได้ รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมปลูกผักนะ
ดีใจมากค่ะที่เราได้ปลูกผักให้เจริญเติบโตได้ เพื่อนๆก็จะมาช่วยกันปลูกผักตลอดเลยค่ะ บางทีก็มาถามลุงเบิดว่าลุงเบิดวันนี้มีปลูกผักไหมวันนี้มีทำอะไรบ้างหรือเปล่าค่ะ
และเด็กทุกคนก็จะเป็นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการตัดขวดทำกระถางเพาะพันธุ์แยกต้นกล้า รดน้ำพวกนี้เขาจะเป็นหมดเพราะเราคิดว่า อย่างน้อยเราก็มีผักที่ปลอดสารพิษไว้รับประทานกันในชุมชนและผลผลิตที่เราได้มาเด็กคนไหนที่เรามาช่วยปลูกเราก็จะแบ่งกันไปทานในครอบครัวตัวเนี้ยเราก็อยากจะทำ เป็นตัวอย่างให้ หลายครอบครัวที่เขาเห็นว่าสามารถพื้นที่เล็กๆรกร้างก็ เอามาปลูกผักรับประทานได้แล้วก็เพิ่มสีสันตกแต่งหน้าบ้านตัวเองให้สวยงามได้
เราได้ความสุขค่ะ และเราได้ความสดชื่น แล้วมันไม่ทำให้โลกร้อน อยู่อย่างเงี้ยเห็นต้นไม้เราก็เย็นใจขึ้นมากอะค่ะ อยากให้มันอยู่สีเขียวๆแบบเนี้ย ฝากเพื่อนๆว่าช่วยรักษากันด้วยแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ชื่อเด็กชายชานนท์ บุญธนาครับ อยู่โรงเรียนวัดอ่างแก้วจิตปานขันอายุ 9 ปี ปั่นจักรยานครับ บางทีก็ไปสมุทรปราการเยอะครับ ก็ประมาณ 20 กว่าคนไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอกครับ
เราก็คิดว่าลองดูซิเราจะรณรงค์ให้ชาวบ้านในชุมชนของเราเนี่ย มาใช้จักรยานแทนมอเตอร์ไซค์ ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นเช้าๆอาจจะมีพ่อแม่ผู้ปกครองขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกที่โรงเรียน ระยะทางมันก็ประมาณ 500-600 เมตรเราก็คิดว่า ถ้าเปลี่ยนเป็นจักรยานมันจะดีไหมมลภาวะในอากาศทั้งเสียงทั้งกลิ่นในชุมชนก็จะลดน้อยลงแต่มันก็ติดที่ปัญหาว่า เราจะให้เขาซื้อจักรยานมาร่วมมารณรงค์ด้วยเหรอ เขาก็ลำบากอย่างเช่นกลุ่มแม่บ้านหรือเด็กๆนักเรียนพวกนี้ เราก็เลยมีความคิดว่าจะทำกลุ่มออมทรัพย์จักรยานขึ้นมา
กลุ่มออมทรัพย์จักรยานชุมชนหน้าวัดโคนอน เป็นการรวมกลุ่มร่วมกันเพื่อออมเงินสำหรับจัดซื้อจักรยาน โดยการออมเงินของสมาชิกกลุ่ม วันละ 10 บาท ต่อคนต่อวัน ซึ่งทุกๆ 5 วัน จะมีการจับฉลากรายชื่อสมาชิก เพื่อปันเงินที่ได้ไปซื้อจักรยาน และในปัจจุบันทุกบ้านในชุมชนมีจักรยานก็เพราะกลุ่มออมทรัพย์จักรยานของชุมชน
การที่จะรณรงค์ให้ชาวบ้านมาใช้จักรยานเนี่ยอย่างเดียวมันก็คงอาจจะไม่ยั่งยืนเราก็เลยมีกิจกรรมเสริมขึ้นมาโดยการ ทุก1 เดือนเนี่ยเราจะมี <coughs> พาพวกชาวบ้านหรือเด็กๆกลุ่มแม่บ้านเนี่ยไปขี่จักรยานคือจะไม่ขี่ไปเที่ยวกันเฉยๆอย่างที่เราไปไกลสุดก็ไปสมุทรปราการอันนั้นเขาจะมี การปลูกผักในน้ำในอะไรต่างๆมีการทำฝีมือการฝีมือ คือเด็กไปได้ขี่จักรยานด้วยได้ความรู้กลับมาด้วยแล้วระหว่างที่เราขี่ไปเนี่ยเราผ่านวัดเราก็จะจอดเข้าไปทำความสะอาดวัดอะไรต่างๆก็คือจะมีกิจกรรมเสริมให้เด็กให้ปลูกฝังให้เขา มีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์หมดทุกอย่างจะไม่ให้เขาขี่ไปเล่นๆช่วงแรกๆที่เราทำกิจกรรมครั้งแรกเนี่ย ความร่วมมือจากผู้ปกครองเนี่ยค่อนข้างจะน้อย หนึ่งเขาอาจจะคิดว่า ไปขี่กันอันตรายไม่ปลอดภัยไปขี่กันเฉยๆอะไรอย่างนี้เหรอไม่มีประโยชน์แต่พอครั้งแรกผ่านไปมีครั้งสองพอเด็กลูกเขากลับมาการเปลี่ยนแปลงที่พ่อแม่เขาเห็นเนี่ย มันชัดขึ้นอย่างเช่น เขาจะมีจิตใจที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ระหว่างที่การเดินทางจะมีการช่วยเหลือกันเขาสามารถมาทำให้พ่อแม่เขาเห็นว่าเนี่ยที่เขาไปขี่จักรยานกลับมาไปดูงานกลับมา ได้ประโยชน์กลับมานะพ่อแม่เขาเห็นมันไม่ใช่ขี่จักรยานอย่างเดียวแล้วนะมันมีกิจกรรมอื่นๆ และพฤติกรรมของลูกเขาจากที่เราได้คุยได้ต่างๆเนี่ย พ่อแม่เขาสนับสนุนและทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมเนี่ยผู้ปกครองเขาไม่เคยที่จะห้ามลูกนะ เขาพยายามจะให้ลูกเขาไปตลอด บางครั้งเด็กก็จะมาถามแล้วลุงมีกิจกรรมไปไหนอีกไหมพ่อแม่เขาก็จะมาถามเดี๋ยวนี้ ไม่ไปไหนบ้างเลยเหรออะไรบางทีเราเงียบไปแบบ เพราะกิจกรรมของเราจะเน้นที่เด็กและเยาวชน
ชอบค่ะ ได้จักรยานปุ๊บลุงเบิดก็พาไปเที่ยวเลยอย่างเงี้ยบางทีก็ปั่นหกล้มแล้วมันก็พอ แต่มันก็สนุก มันได้ปั่นไปเที่ยวอ่ะลุงเบิดก็ให้เรารู้ว่าจักรยานมีค่ามากกว่า มีค่าคือพาเราไปที่ไหนได้ จะได้ไม่ต้อง ขับรถที่มีมลพิษด้วยอะค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ มันดูว่าเราได้ไปเที่ยวมากกว่า
คือพี่เบิร์ดหรือว่าผู้นำชุมชนนะคะเป็นผู้นำที่พี่มองว่าเป็นผู้นำที่มีทัศนคติที่แตกต่างคือแล้วก็เป็นผู้นำที่มีทัศนคติที่ดีในการทำงาน เป็นคนที่มีความ คิดบวกแล้วก็คิดที่จะสร้างสรรค์เห็นถึงว่าสิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับชุมชนนะคะเป็นคนที่มอง องค์ประกอบของชุมชนได้อย่างชัดเจนว่ามันแวดล้อมไปด้วยยังไงมีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงแล้วมีภาคีอะไรที่เขาจะดึงเข้ามาทำงานร่วมด้วยเนี่ยเขาก็จะสามารถสื่อสิ่งที่เขาอยากทำหรือทำร่วมกับตรงนั้นนะคะดึงเข้ามาที่จะพัฒนาชุมชนได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ที่เนี่ยมีต้นทุนไง
อืม
มีต้นทุนก็คือว่าเป็นลักษณะของที่เรียกว่าบวรน่ะบ้านวัดโรงเรียนแกมีภาคีทั้งเป็นท่าน่เจ้าอาวาสที่คอยที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่หรือจะทั้งทางโรงเรียนซึ่งท่านผอ.ก็คอยสนับสนุนอย่างเต็มเมื่อดึงโรงเรียนได้
อืม ใช อืม
ดึงวัดลงมาได้กิจกรรมมันก็เลยสามารถทำกับได้ขึ้นโดยเฉพาะกับเด็กอะค่ะ
เท่าที่เห็นในปัจจุบันนี้ก็ ค่อนข้างจะดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ เมื่อก่อนนี้ก็จะค่อนข้างจะต่างคนต่างอยู่กันไปไม่ได้เป็นรูปธรรมเหมือนกับ เช่นปัจจุบันนี้นะก็จะเห็นได้จากกิจกรรมต่างๆที่เด็กมาร่วมกันเช่นถีบจักรยานหรือว่าช่วยกันทำความสะอาดบางทีก็เห็นมีกิจกรรมปลูกผักสวนครัวก็มีอยู่อะเนาะ ก็เห็นอยู่ว่ามีความร่วมมือพอสมควร
การที่เริ่มต้นกับเด็กอะ แล้วใช้กิจกรรมที่เด็กสนใจเนี่ยสำคัญสังเกตดูว่ามีเด็กที่ไหนบ้างไม่ชอบถีบจักรยานแล้วไปชวนเขาทำเริ่มต้นกับกิจกรรมที่เด็กสนใจชวนเด็กง่ายด้วยนะคะแล้วมันก็สามารถที่จะต่อยอดไป กิจกรรมอื่นได้นะคะ
จะมีเด็กกลุ่มหนึ่งอะนะที่เข้ามามีส่วนร่วมกับชุมชนหน้าวัดโคนอนเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นเช่น จากที่ใช้เวลาไป หมกมุ่นอยู่กับเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยก็มาเป็น ถีบจักรยาน บำเพ็ญประโยชน์คิดที่จะทำอะไรที่มันสวยงามมีประโยชน์ต่อคนรอบข้างต่อสังคมบ้างแม้กระทั่งว่าแค่ทางเดินธรรมดาๆก็ยังคิดที่จะปลูกผักปลูกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยให้มันดูสวยงามขึ้นมาก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่เขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากเดิมที่จากจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีมุ่งเน้นในเรื่องของ เกมเล่นเกมมากจนเกินไปก็มาทำตัวเองให้มีประโยชน์ต่อสังคม
ตรงนี้ก็เป็นมุมมองว่าเลือกกิจกรรมที่ถูกต้องก็สำคัญเหมือนกัน
คือเริ่มจากความสนใจของเด็กก่อนไม่ใช่ว่าไปโยนว่าเด็กต้องทำแต่เริ่มจากให้เด็กเลือกว่าจะอยากทำอะไรก่อน
อืม อืม
มันก็จะทำให้กิจกรรมที่เราทำอยู่อะมันสำเร็จเมื่อเราได้ใจเขาทางนี้เราจะให้เขาทำอะไรเขาก็ทำอยู่แล้วแหละ
อันนี้ถือว่าเขามีพัฒนาการทางความคิดที่ดีต่อสังคมนะ
ก็เปลี่ยนแปลงเยอะค่ะน้าเบิร์ดเขาดูแลอย่างดี แล้วก็เรื่องเด็กๆก็ดูแลเข้าร่วมชมรมจักรยานนะคะปลูกผักปลูกอะไรก็มีประโยชน์อะค่ะชุมชน สะอาดตาขึ้น จากข้างทางข้างถนนเคยมีขยะเยอะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแปลงผัก ก็ดูแบบ สดใสขึ้นค่ะเขาก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะ รู้สึกเขาจะร่าเริงแจ่มใส แล้วก็ความรับผิดชอบเยอะ แล้วเวลาเขาร่วมกิจกรรมมา เขาก็จะมาเล่าให้พ่อแม่ฟังว่าน้าเบิร์ดเขาอย่างนี้อย่างนี้นะแม่พ่ออย่างนี้นะ ดูแบบว่ามีความสุข ที่ได้เข้าร่วม ทำให้พ่อแม่ภูมิใจมากค่ะ
เมื่อก่อนนี่จักรยานนี่เด็กๆเขาก็ไม่ค่อยได้ขี่นะเดี๋ยวนี้เขาขี่กันเยอะ แล้วก็เขาก็ชอบด้วย เมื่อก่อนนี่เยอะมอไซค์เนี่ยเขาจะเข้ามาวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะคนอายุมากเขาก็ปั่นจักรยานไปตลาดกันไปซื้อข้าวซื้ออะไรเงี้ยเขาก็ปั่นเล่นออกกำลังกายอ่ะ ให้ขาแข็งแรง
ก็ดีนะฮะผมว่า มันทำให้เด็ก เด็กหรือ ผู้ใช้จักรยานเนี่ยมัน จะรวมกันและรู้จักกันมากขึ้น มันก็ ห่างไกลอะไรหลายๆอย่างยาเสพติดอะไรประธานชุมชนเขาก็เอาใจใส่ดีนะ เขาก็ดูแล ปัญหาอะไร ถ้ามันมีก็ปรึกษาเขาได้หรือบางทีเขาก็มาถามว่ามีปัญหาอะไรไหมจะให้แก้ไข
ผมมาทำในจุดนี้ ลำพังคนเดียวคงไม่ไหว เราก็ต้องหา พลังก็คือเด็ก เด็กที่เรา ให้เขาทำต่างๆ อย่างที่เราทำเนี่ย เราคิดว่าอนาคตเนี่ย พอเขาเริ่มโตขึ้นมันก็จะมีรุ่นต่อรุ่นขึ้นไปและเด็กพวกนี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญที่จะมาช่วยเราให้มีการพัฒนาในชุมชนให้เรายั่งยืนไปคือถ้าเราคิดว่าถ้าเราทำคนเดียวหรือกลุ่มผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเนี่ยเราคิดว่าอาจจะไม่ยั่งยืน เพราะเด็กเนี่ยก็คือเป็นไม้อ่อนที่เราจะพาหรือจะดัดเข้าไปทางไหนเขาก็จะไปทางนั้น แต่ถ้าเราไม่มีผู้นำที่จะดัดเขา ให้ไปในสิ่งไหนเขาก็จะทำตามชีวิตที่เขาทำอยู่ เล่นเกมดูหนังอะไรไปอย่างนั้นแต่ถ้าเราหากิจกรรมให้เขา เอาความรู้มาให้เขา เด็กพวกเนี้ย เขา จริงๆเขาเก่งนะเขายังไงอ่ะเขา เก่งเขาจำง่าย เราสอนอะไรไปเขาก็จะเรียนรู้เร็ว และเด็กพวกนี้ก็จะเป็นกำลังหลักที่อนาคตข้างหน้าอย่างน้อย20 คน เจริญรอยตามเราสัก2 คนผมก็พอใจแล้วครับ